วัสดีจ้า คลิปนี้แบตตี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับสิ่งของที่เอาไปได้และเอาไปไม่ได้ตอนเป็นทหารใหม่เนาะวันที่เข้าค่ายวันแรก สำหรับส่วนที่จะต้องเอาไปเนาะ 1คือเอกสารเกี่ยวกับการเป็นทหารเนาะอันนี้สำคัญมากนะ ทุกคนต้องเอาไปเนาะ 2นั่นก็คือร่างกายและจิตใจอันเข้มแข็งของเรา เราต้องทำใจแล้วตอนนั้น เพราะว่า ต่อให้เราแบบ ทำใจไม่ได้ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องทำใจ โอเค สำหรับส่วนที่เอาไปไม่ได้เนาะหรือว่าไม่ควรเอาไปนั่นก็คือ 1. พวกเรื่องของเงินทอง เครื่องประดับ แบบพวกพระเครื่องหรือว่าอะไรของดีที่ติดตัวแบบว่า ปกคอยคุ้มครองเรานะ อันนี้แบบไม่แนะนำให้เอาไปเนาะเพราะว่า เสี่ยงกับการที่จะ ไม่ได้คืนมากเลยโดยเฉพาะพวกพระเครื่องหรือของดีต่างๆนะ ส่วนเรื่องเงินนะเอาไปได้นะ แต่ว่าเอาไปพอประมาณเนาะไปประมาณ500หรือ 1,000 ก็ได้ ไม่ต้องเอาไปเยอะ เพราะว่า อยู่ในนั้นนะทหารใหม่นะไม่มีสิทธิ์ที่จะสามารถซื้อของกินได้ ก็เอาไปแบบ พอดีพอดีแล้วกัน เอาไปแบบเฉพาะแบบว่า ตอนขึ้นรถเดินทางไปหน่วยฝึกอันนี้อาจจะได้ซื้อกินอยู่ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เอาไปเลย เดี๋ยวจะไม่ ได้กินขนมกับเพื่อนเวลา รถจอดให้ซื้อแบบของในเซเว่นอะไรประมาณนี้เนาะ สองนั่นก็คือ พวกเครื่องอาบน้ำเสื้อผ้าแฟชั่น หรือว่าพวกเครื่องสำอางต่างๆนี้เนาะ ไม่ต้องเอาไปเนาะ ต่อให้เพราะในหน่วยฝึกเนี่ยเขาจะมีให้เรา ต่อให้เอาพวกเราเอาพวกเครื่องสำอางอะไรไป พวกครีมเคิร์มอะไรไปเนี่ย ก็ไม่มีเวลาได้แบบ บำรุงหรอก เขาไม่ใช้เลยคนไหนใช้เนี่ยเขารู้เลย เพราะว่า เขาจะฝึกความอดทน ไม่เกี่ยวหรอกว่าอดทนหรือไม่อดทน คือเขาไม่ให้ใช้แหละ โอเค3พวกเกี่ยวกับอาหารเนาะ บางคนแบบว่าพ่อแม่บางคนอาจจะคิดว่าการไปเป็นทหารแบบมันจะอยู่นั่นไงลำบากยังไง คือก็เลยเอาอาหารพวกอาหารแห้งข้าวสารแห้งอย่างนี้ไงเหมือนแบบไปทำงานต่างจังหวัดนี่นะ ไม่ต้องนะคะ เพราะว่าในหน่วยฝึกเขามีโรงเลี้ยงเนาะ เขามีแบบ คนทำกับข้าวให้เรากิน ไม่ต้องเอาไปเนาะ โอเค คลิปนี้แบบตี้ก็จะมาเตือนหรือว่าจะมาบอกว่า สิ่งที่เอาไปได้และไม่เอาไปไม่ได้ ก็ประมาณนี้แหละ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย